ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคืนเราถึงรู้สึกโชคดีเป็นพิเศษ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคืนนี้คุณรู้สึกยังไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนก่อนนอนนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปิดดวงรับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาด้วยพลังแห่งพระพุทธศาสนา และการคุ้มครองจากเหล่าทวยเทพผมเชื่อว่าหลายๆ คนกำลังมองหาวิธีที่จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตดึงดูดทรัพย์สินเงินทองและปลดหนี้สินต่างๆ ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาทางการเงินแต่หลังจากที่ผมได้ลองทำตามเคล็ดลับที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้ชีวิตของผมก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งสิ พ้นหวังนะครับทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ และสิ่งที่เรากำลังจะทำในคืนนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณก็ได้ครับ เคล็ดลับที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างหลักธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนากับพลังแห่งจิตใจ และความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมเชื่อว่าเมื่อเราทำจิตใจให้สงบน้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติและอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือชีวิตของเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าและเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น กับเราจริงๆ การคิดบวก และการมองโลกในแง่ดีก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันจะช่วยดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ อย่าปล่อยให้ความกลัวความกังวล หรือความสงสัยมาบั่นทอนจิตใจของเราจงเชื่อมั่นในพลังแห่งความดีและพลังแห่งพระรัตนตรัย ก่อนอื่นเลยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนหาที่เงียบสงบที่ปราศจากสิ่งรบกวน เพื่อที่เราจะได้ทำสมาธิและตั้งจิตอธิษฐานได้อย่างเต็มที่ครับ อาจจะเป็นห้องนอนของเราหรือมุมใดมุมหนึ่งในบ้านที่เราชอบเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญคือต้องเป็นสถานที่ที่เราสามารถรู้สึกผ่อนคลาย และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อเราได้สถานที่ที่เหมาะสมแล้ว ให้เรานั่งในท่าที่สบายที่สุด อาจจะเป็นท่านั่งขัดสมาธิหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ สิ่งสำคัญคือหลังของเราต้องตรง เพื่อให้พลังงานสามารถไหลเวียนได้อย่างสะดวกครับ จากนั้นให้เราหลับตาลงเบ หาและเริ่มกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆลึกๆ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตใจของเราจะสงบลง เมื่อจิตใจของเราเริ่มสงบลงแล้ว ให้เรานึกถึงภาพของพระพุทธเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ อาจจะเป็นพระเครื่องที่เราห้อยคอหรือรูปภาพที่เราบูชาอยู่ที่บ้านก็ได้ครับ จากนั้นให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือช่วยประทานพรให้เราประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานความรักหรือสุขภาพขอให้เรามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างราบรื่น ขอให้เรามีแต่ความสุขความเจริญและความสงบในจิตใจ หลังจากที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ให้เราเริ่มสวดมนต์บทที่เราคุ้นเคย อาจจะเป็นบทสวดมนต์ประจำวันหรือบทสวดมนต์ที่เราชอบเป็นพิเศษ ก็ได้ครับการสวดมนต์เป็นการฝึกจิตใจให้สงบ และเป็นการเพิ่มพลังแห่งความดีให้กับตัวเราครับ เมื่อเราสวดมนต์จบแล้ว ให้เราแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขจงพ้นจากความทุกข์จง พ้นจากเวรภัยทั้งปวงการแผ่เมตตาเป็นการแสดงความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และเป็นการเพิ่มบุญกุศลให้กับตัวเราเองครับ หลังจากที่เราได้สวดมนต์และแผ่เมตตาแล้ว ให้เราจินตนาการว่ามีแสงสีทองส่องลงมาจากฟ้าส่องมาที่ตัวเรา และเติมเต็มร่างกายของเราด้วยพลังงานแห่งความสุขความเจริญ และความโชคดีให้เรารู้สึกว่าร่างกายของเราเต็มไปด้วยพลังงานบวก และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ด้วยความมั่นใจ และความเข้มแข็ง ให้เราจินตนาการว่า เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ และมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา จากนั้นให้เรานึกถึงเป้าหมายที่เราต้องการจะทำให้สำเร็จ อาจจะเป็นการปลดหนี้การมีบ้านใหม่ การมีรถใหม่ หรือการมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้เราจินตนาการว่า เราได้บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว และรู้สึกถึงความสุขความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เราได้รับให้เรารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในชีวิตและเชื่อมั่นว่า เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น หลังจากที่เราได้จินตนาการถึงเป้าหมายของเราแล้ว ให้เราพูดออกมาดังๆว่า ฉันคู่ควรกับความสุขความสำเร็จและความโชคดี ให้เราพูดซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าคำพูดนั้นฝังลึกลงไปในจิตใจของเราและกลายเป็นความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้จริงๆ การพูด affirmations เป็นการโปรแกรมจิตใจของเราให้คิดบวก และเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ หลังจากที่เราได้พูด affirmations แล้ว ให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ และยิ้มให้กับตัวเองในกระจกให้เรารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในชีวิต และเชื่อมั่นว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่และตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่น และพลังงานที่เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็ง สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ และด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องชีวิตของเราก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวัง และอย่าปล่อยให้ความกลัวมาบั่นทอนจิตใจของเราจงเชื่อมั่นในพลังแห่งความดีและพลังแห่งพระรัตนตรัย ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่าการเปิดดวงรับโชคลาภไม่ได้หมายความว่า เราจะรวยทางลัด หรือได้รับโชคแบบง่ายๆ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้พบเจอสิ่งดีๆ และได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือสิ่งสำคัญคือ เราต้องขยันขันแข็งทำมาหากิน ด้วยความสุจริต และไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผมเชื่อว่าถ้าเราทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตอบแทนเราอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นการบริจาคเงินให้กับวัดโรงเรียนหรือองค์กรการกุศลต่างๆ หรือเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ที่กำลังเดือดร้อน การทำบุญทำทานเป็นการเพิ่มบุญกุศลให้กับตัวเราเอง และเป็นการสร้างความสุขให้กับผู้อื่นครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราให้สิ่งที่เราได้รับกลับมาจะยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ผมอยากจะฝากข้อคิดให้กับทุกคนว่าชีวิตของเราเป็นสิ่งที่มีค่า และเราควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จงทำในสิ่งที่เรารัก และทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีเป้าหมาย จงเป็นคนดีและทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมได้แบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต และมีแต่ความสุขความเจริญ และความสงบในจิตใจ อย่าลืมนะครับว่าพลังแห่งพระพุทธศาสนา และการคุ้มครองจากเหล่าทวยเทพเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ จงเชื่อมั่นและจงศรัทธา และสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีและตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดชื่น และพลังงานที่เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ด้วยความมั่นใจและความเข้มแข็ง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวที่ผมได้แบ่งปันในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ไลค์ คอมเมนต์ subscribe แชร์